สวัสดีครับ เรื่องเล่าของลุงเล่าเรื่องวันนี้นะครับ เราจะพากันไปที่มองดอยคาเฟ่นะครับ ซึ่งเป็นคาเฟ่วิวหลักล้านท่ามกลางธรรมชาติ แล้วก็ทิวเขานะครับ แล้วก็มีทุ่งนานะครับ สวยงามมากนะครับ ซึ่งบรรยากาศนี่ตอนที่ผมไปนะช่วงหน้าฝนนะครับ ข้าวกำลังออกรวงเลยนะครับ แล้วก็จะเห็นวิวในเรื่องของภูเขานะครับ ซึ่งเป็นวิวภูเขาของดอยนางนอนนะครับ ซึ่งเป็นดอยที่สำคัญสมัยก่อนที่ สิบสาม หมูป่ามานะครับ ซึ่งที่นี่นะครับตกแต่งเรียบง่ายนะครับ สไตล์กึ่ง loft แล้วก็กึ่งความเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็ที่นี่ยังมีเมนูอร่อยๆนะครับ แล้วก็มีอาหารให้รับประทานด้วยนะครับ ซึ่งเขาทำอาหารอร่อยมากนะครับ ผมเพิ่งมาครั้งแรกนะครับ ก็มีความรู้สึกติดใจนะครับ ที่นี่นะครับห้ามพลาดเลยนะครับ ช่วงเย็นๆนะครับ คุณจะได้เห็นวิวพระอาทิตย์ตกรับยอดเขาแล้วก็ความโรแมนติกของทุ่งนานะครับ ใครมากับแฟนก็ดีนะครับ มากับเพื่อนก็ดีนะครับ ชิลมากนะครับ ผมมาวันนี้นะครับไม่ร้อนนะครับ แล้วก็บรรยากาศดีนะครับ ใครที่มาก็สามารถมารับประทานอาหารได้ มาสั่งกาแฟได้นะครับ ที่นี่กาแฟก็อร่อยนะครับ ครับใครที่แวะเวียนมาเที่ยวเชียงรายนะครับ ก็สามารถมาแวะได้นะครับ ที่มองดอยคาเฟ่เชียงรายครับ วันนี้ไปแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ